Nerd Review
There can be miracle when you believe.
What the hell?
หนังที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะฮะก็เป็นหนังที่อยู่ในกระแสเป็นอย่างมากนะมีหลายคนนะฮะก็รีวิวมาว่าไม่ใช่เรื่องใหม่มีหลายคนก็บอกว่าเป็นการลองของของทางผู้กำกับพี่เต๋อ
อ่า ครับ ครับ อืม Fast and Furious
ไม่ใช่ and the Feel Love เหรอ
ไม่คือเขาอะตั้งให้มันล้อ Fast and Furious ใช่ป่ะแต่อันนี้มันคือ Fast and Feel Love
เป็นผลงานการกำกับชิ้นล่าสุดแล้วกันใช้คำว่าชิ้นล่าสุดแล้ว
ใช้ล่าสุดดีกว่า
ของผก.เต๋อ
เออ ครับ
นวพล
นวพลธำรงรัตนฤทธิ์
นะครับ เป็นเรื่องราวของ
คุณเกาแสดงโดยคุณณัฏฐ์ กิจจริตคุณเกานะครับก็คือเป็นชายวัย30บวกที่เคยประสบความสำเร็จมากๆในอาชีพหนึ่งที่เรียกว่าการเล่น Sport Stacking นะครับ
ก็ stack นี่ก็คือเป็นกีฬาที่เอาถ้วยซ้อนกัน
สอนกัน
นะครับในช่วงเวลาสั้นๆให้มันเร็วที่สุด
คือพูดง่ายว่าเป็นการแข่งขันการกีฬาที่ใช้เวลาเป็นเงื่อนไขในการเอาชนะอารมณ์เหมือนแข่งว่ายน้ำอารมณ์เหมือนแข่งวิ่งแต่อันเนี้ยมันใช้เวลาที่น้อยกว่าวิ่งน้อยกว่าว่ายน้ำเพราะมันใช้เวลาแค่ประมาณคนเก่งๆอ่ะเขาวัดกันที่ประมาณ5วิเท่านั้น
โอ้โห stack นะฮะ
ถูกต้องนะครับเป็นกีฬาที่ตอนนี้ส่วนใหญ่อ่ะคนที่จะเล่นอ่ะมันจะเป็นพวกวัยเด็กๆหรือวัยแบบออกมาวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยไม่เกิน 20อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าสู่วัยสูงกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่คนจะเล่นแบบเนี้ยมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆแต่คุณเกาเนี่ยถือว่าดันเพดานทะลุสุดขีดนะฮะ 30บวกก็ยังเล่นอยู่และยังเป็นแชมป์อยู่นะครับแล้วก็ยังคงรักษาพยายามรักษาสถิติตัวเองให้มันดีที่สุดและให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพื่อจะแข่งขันกับเด็กรุ่นปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยมันทำให้เขาอ่ะจะต้องจดจ่ออยู่กับการเล่นกับ
ครับครับ ก็คือ อ่า อืม
ให้เร็วที่สุดจนบางที
เออ
ละเลยเวลาที่เป็นองค์ประกอบรอบข้างของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีหน้าที่
ละเลยสิ่งสำคัญอื่นๆ
องค์ประกอบรอบข้างไงสิ่งสำคัญอื่นๆองค์ประกอบรอบข้างครอบครัวเอ่ยเพื่อนฝูงเอ่ยคือพูดง่ายใช้ชีวิตแบบ
ก็ โฟกัสอยู่กับไอ้เรื่องเหี้ยเนี่ย
โฟกัสอยู่กับเรื่องนี้เต็มที่
และเงื่อนไขคืออะไร
เงื่อนไขคือต้องไปแข่งแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นองค์ประกอบรอบข้างที่ผมพูดมาเนี่ยก็มีประเด็นเหมือนกันโดยเรื่องราวนี้มันจะมีตัวละครหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวเจซึ่งแสดงโดยญาญ่า อุรัสยาญาญ่าก็คือสวมบทภรรยาของคุณเกาเนี่ยแหละต้องทำงานภาระต่างๆที่คุณเกาควรจะต้องทำแทนหมดแต่มาวันหนึ่งคุณเจเริ่มมีความรู้สึกกับเรื่องบางเรื่องมากกว่าความรู้สึกที่เขาต้องโฟกัสกับการให้เวลาทั้งหมดกับแฟนเขานึกออกไหมเขาเริ่มมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาโหยหาในใจลึกๆเขาโหยหาอยู่และเขาต้องการสิ่งนี้และเขาต้องการให้ทางแฟนของเขาอ่ะได้รับทราบสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันด้วยความที่แฟนเขาก็ติดอยู่กับสิ่งที่เขาต้องทำอ่ะจนกระทั่งบางทีก็ละเลย
ครับ อืม
detail อะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คุณยาย่าเลือกที่จะเดินออกมาจากชีวิตของคุณเกา
อืม
และทำให้คุณเกาถึงขั้นเทงเต้งนะฮะเทงเต้งก็คือแบบเหมือนกับภาวะสุญญากาศเอางงเลยชีวิตนี้เพราะกูไม่เคยทำงานอะไรอย่างอื่นด้วยตัวเองเลย
อืม
งานบ้งงานบ้านล้างจานไม่เคยทำ
อืมอืมอืม
ใช้คนอื่นทำตลอดเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาจะต้องมารับผิดชอบสิ่งนี้รับผิดชอบเรื่องของการจ่ายค่าไฟ เพื่อไม่ให้โดนตัด
ก็คือว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเกาเนี่ยคือเรื่องที่เกาไม่เคยทำ
เออ ใช่
นะซึ่งก็มันเป็นเหตุผลที่เจเนี่ยออกไปก็เพราะว่าเจรู้สึกว่ามันไม่
นะ
work ที่จะอยู่กับคนแบบนี้
มันมีอย่างอื่นด้วย มันมีอย่างอื่นด้วยแต่มันยังไม่เล่าแล้วกัน
โอเค ไปดูในหนังไปดูในหนังวันนี้นะฮะเท่าที่ได้ทราบมานะจากหนังเรื่องนี้เนี่ยก็พบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่เต๋อเนี่ย
ครับ อืม อืม
มีความอยากจะสร้าง
อืม
ความเป็นหนังตลกในสไตล์ของตัวเองขึ้นมาซึ่งไอ้หนังตลกสไตล์ของตัวเองเนี่ยคือพี่เต๋อเขาก็จะมีความ nostalgia ล้อกับหนังเรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องที่เป็นหนังฮอลลีวูดหรืออะไรก็ตามอันเนี้ยผมส่วนตัวผมมองว่ามันมีกลิ่นของความเป็นพี่ยอดฤกษ์ชัย
เออ
นะครับมันมี feel แบบนี้ไหมมันมี feel ที่มีความพี่ยอดอยู่ในหนังเรื่องนี้ไหมคือพี่ยอดเนี่ยเป็นตลกแบบ
อ่า
ตลกตบหัวตลกแบบเล่นมุกกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวละครที่เป็นพระเอกที่หน้าตาดีเป็นดาราที่
อืม อืม
คนแบบชอบเอามาเล่นตลกคล้ายๆกับคริสเฮิร์มเบิร์ตมาเล่นตลกอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าโอเคโอเคอ่ะคุณเล่ามาก่อนอ่ะ
แล้วก็ใส่ dynamic ต่างๆแต่ของพี่เต๋อเนี่ยเขาจะมีความแบบล้อหนังมากกว่ามีความแบบเล่น dynamic ในการถ่ายมากกว่าพี่ยอด
อ่ะเอางี้ดีกว่า
ที่มีความคาเฟ่มากกว่า
คือผมส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นคนละสไตล์กันนะเขาไม่ได้พยายามจะไปแบบเลียนรูปแบบที่มีอยู่ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลียนแบบหรอกมันคนละสไตล์เออ
ผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่า Fast and Feel Love เนี่ยมันเป็นหนังแบบที่ผมตอนแรกผมคิดนะว่าเวลาผมจะมารีวิวคิดว่าจะนิยามอะไรที่มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดแต่ปรากฏว่าจะใช้คำเนี้ยมันอาจจะได้ใจความมากสุดคือมันคือหนังเต๋อที่ไม่ใช่แบบเต๋อ
หนังเต๋อที่ไม่แบบเต๋ออ่ะ
งงไหม หนังเต๋อที่ไม่ใช่แบบเต๋อคือเรารู้ว่าเนี่ยคือผู้กำกับเต๋อเป็นคนทำแต่เราก็รู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่จริตแบบเต๋อ
เออ เออเออเออเข้าใจ
บางสิ่งบางอย่างนะแต่คือโดยมวลรวมโดยบรรยากาศโดยงาน production โดยรูปแบบการถ่ายทำแล้วเรายังรู้สึกมันยังมีกลิ่นของความเป็นเต๋อนวพลอยู่แต่ขณะเดียวกันเส้นเรื่องเอ่ย
อืมอืมอืม
วิธีการลีลาในการเล่าในการบอกเล่าเนี่ยมันก็มีสิ่งที่พยายามที่จะหนีความเป็นตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นงานแบบที่เอาจริงๆถ้าเกิดเราวิจารณ์กันตรงนี้รีวิวตรงนี้เลยคือถ้าเกิดใครที่ตามงานพี่เต๋อมาก่อนเนี่ยครับและดูมาหลายๆเรื่องเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างหนีจากงานแบบนั้นอยู่พอสมควรเลย
อืม
มันจะมีความรู้สึกว่าใจหนึ่งเหมือนจะรับไม่ได้แต่อีกใจหนึ่งพอมานั่งคิดว่าอันนี้เป็นเหมือนกับการทดลองอีกรูปแบบหนึ่งของเขาในการทำงานรูปแบบใหม่ในการพยายามเร่ง
อืม
speed up ในการเล่าเรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นสไตล์อีกสไตล์นึงที่เขาพยายามจะทำอะไรใหม่ๆนะ
อืมอืมอืม
คือเขาพยายามจะฉีกจะว่าฉีกกรอบของตัวเองได้ไหมก็อาจจะใช่แหละแต่ขณะเดียวกันเขาความที่เขาใช้คำว่าเป็นหนังแอคชั่นเขาพูดอย่างนั้นนะ
แอคชั่นจริงๆไหมแอคชั่นจริงไหม
หนังแอคชั่นวงเล็บเปิดในชีวิตประจำวันวงเล็บปิดคือเล่นกับแอคชั่นที่เป็นเรื่องของชีวิตประจำวันอะอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปมีเรื่องของการต้องจ่ายค่าไฟก็มีฉากหนึ่งที่เป็นเรื่องการจ่ายค่าไฟเลยแล้วแบบคุณเคยหรือไม่เวลาแบบเป็นวันสุดท้ายก่อนที่มันจะโดนตัดไฟอะแล้วนึกขึ้นได้เอ้าไอชิบหายแล้วเวลาเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงกูจะไปทันไหมเนี่ยคือแกเล่นกับอะไรแบบนี้เล่นกับความรู้สึกว่าไอชิบหายแล้วกูเหลือ1ชั่วโมงกูจะทันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วแกก็เอาตรงนี้มาทำเป็นแอคชั่นแล้วแกก็ใส่เรื่องของดนตรีใส่เรื่องของภาพ
อืม อืม เออขยาย
ใส่เรื่องของ
ให้มันดูใหญ่ นะ
มันกลายเป็น
เป็นเรื่องยิ่งใหญ่
มีความลุ้นได้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แต่เพียงแต่มันก็ล้อกับชีวิตประจำวันของเราจริงๆว่าแบบเราก็เคยมีความรู้สึกอะไรแบบนี้แหละเพียงแต่เราแค่ไม่มีดนตรีไม่มี
ไม่มีเสียง
การถ่ายภาพประกอบอะไรแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่
ไม่มีอะไรแบบนี้ ดูไปแล้วเป็นไงมั่ง
มันสนุกนะพูดอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นหนังของเต๋อ นวพลที่น่าจะเรียกว่าสนุกที่สุดในบรรดาที่เคยได้ดูมาแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเน้นย้ำตรงนี้ว่าสำหรับใครที่ตามงานของพี่เต๋อ นวพลมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในหนังที่เฟล
ที่สุด
ใช่
อ่า
คือผมไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมเสียงวิจารณ์ของคนที่ตามงานเต๋อมาก่อนแล้วมาดูเรื่องนี้จะรู้สึกผิดหวังกันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้บอกเล่าอะไรที่รู้สึก touching ทางอารมณ์อ่ะมันไม่ได้ไปทำงานกับ
อืม
emotion ขนาดนั้น
โอเค
ซึ่งผมเข้าใจแล้วผมก็รู้สึกงั้นด้วยมันมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเล่าช้ากว่านี้นะเหมือนกับทิ้งจังหวะนิดนึงแบบที่ How to ทิ้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกโรแมนติก
relate กันมากขึ้น
อาจจะรู้สึกโรแมนติกมากขึ้นอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันมีความน่ารักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออเออเออ
Fast and Feel Love เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่เอาตัวเองออกจาก comfort zone
ไอความสูตรสำเร็จตรงนั้น
แต่ขณะเดียวกันถามว่าวิธีการลงเอยของเรื่องนี้อันนี้ผมจะไม่ได้เชิง spoil นะแต่ผมจะพูดในเชิงที่ว่าวิธีการลงเอยของเรื่องนี้มันก็มีในสิ่งที่ตอบโจทย์กับ1โจทย์ถ้าเกิดใครคิดถึงบรรยากาศหนัง feel good แบบ gdh กระทั่ง gdh ปัจจุบันเนี้ยตอบโจทย์เรื่องนี้
อื
อ่ะผมใช้คำง่ายๆเลยคือสุดท้ายอ่ะมันคือพยายามทำให้คนดูรู้สึกถึงความ
ม
feel good อะไรบางอย่างจากเรื่องราวเนี้ยซึ่งหนังพี่เต๋อที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีถึงระดับนี้ถึงต่อให้บางทีมันอาจจะคลี่คลายเรื่องให้เหมือนกับรู้สึก
เบาขึ้น
เบาหน่อยแต่เราก็ยังรู้สึกถึงความจี๊ดจี๊ดเจ็บๆอยู่ในระดับพอสมควร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าจะเป็น How to ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยมันคือแบบมันจบในแบบที่คลี่คลายแล้วแบบรู้สึกเบาใจรู้สึกสบายใจ
อืมอืมอืม ใจชื้นใจชื้น
อะไรอย่างนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคคือมันก็อาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ถึงกับหลุดกรอบซะทีเดียวแต่คอนเซปต์อะเอาวัดกันที่คอนเซปต์ก่อนวัดกันที่สิ่งที่คุณอยากจะเล่าสิ่งที่คุณอยากโฟกัสเนี่ยผมว่ามันมีวิธีการใหม่ๆที่หนังไทยมันอาจจะไม่เคยไปแตะในมุมนี้มาก่อนผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะส่วนตัวผมพูดตรงนี้เลยว่าถามว่าประทับใจกับหนังเรื่องนี้มากไหมไม่แต่ถามว่าเราเห็นความตั้งใจเราเห็นทิศทางเราเห็นความรู้สึกกับการพยายามสร้างช่องใหม่ๆของหนังไหมใช่แล้วผมว่ามันเป็นรูปแบบของการเล่น
อืมอืมอืม
comedy ที่สร้างสรรค์นะผมมองอย่างนี้นะผมมองว่ามันเล่นกับสิ่งที่เรารู้สึกเรา touching ได้เราสัมผัสได้เล่นกับเรื่องใกล้ตัวหรือกระทั่งเอาจริงๆการที่คุณเล่นกับเรื่องของกีฬา sport stacking เนี่ยพอคุณเล่นด้วย detail อ่ะคุณก็ทำให้มันตลกได้นะเอาจริงเพราะมันนึกออกไหมคือเล่นด้วยเวลาเล่นด้วยเงื่อนไขความโลกความกดดันนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้มันตลกได้คือถ้าเกิดคนเราอ่ะทำหนังเรื่องนึงพอร์ตหนึ่งขึ้นมาแล้วพยายามตั้งใจดูรายละเอียดทำการบ้าน
อืม
list ไว้อย่างดีว่าควรจะต้องมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ยและเอามาใส่ในหนังโดยที่วางกรอบได้แบบ
อืม
พอเหมาะพอเจาะและเล่าเรื่อง detail ได้กำลังพอดีอ่ะอย่างที่ Fast and Feel Love เป็นนะผมว่าหนังมันทำงานกับทางคนดูได้นะในความสนุกซึ่ง Fast and Feel Love ใช่อย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดผมพูดถึงตรงนี้ก่อนเราให้คะแนนเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตพูดถึงข้อติก่อน
คุณติอะไรคุณจะติอะไร
ข้อติที่ผมรู้สึกเป็นสำคัญเลยนะคือ1ความรู้สึกส่วนตัวคือรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มันเล่นกับเรื่องของมนุษย์ที่มันค่อนข้างมี เงื่อนไขที่ดีนิดนึง
อ่ะ อะไรยังไงวะ
นึกออกไหมคือถ้าเกิดสมมติว่าเราพยายามสำรวจชีวิตคนคนหนึ่งในแง่ของมุมของ loser เนี่ยคือมันอาจจะต้องมีมุมของความแบบลำบากยากเย็นในการแข่งขันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าถ้าเกิดเล่นกับเงื่อนไขเนี่ยเล่นกับเรื่องของความยากจนหรือเล่นกับความที่เขารู้สึกแบบไม่มีสิ่งที่ support ที่ดีพออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอยากเอาใจช่วยตัวละครนี้มากขึ้น
อ่ะคุณกำลังจะบอกผมสรุปจากที่คุณพูดนะคุณกำลังจะบอกว่าตัวละครเนี้ยมันไม่ได้
อืม
critical ในเชิงของฐานะการเงินหรือในเชิงของเงื่อนไขที่จะต้องทำ
อืม ใช
อะไรบางอย่างคนบางคนเนี่ยความชิบหายของมันคือการที่มึงต้องอยู่บ้านคนเดียว
่ เออ เออใช่
ซึ่งไอการอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้ชิบหายหนักไงแต่ถ้าว่าถ้าไม่ทำเรื่องนี้พระเอกตกงานไม่มีเงินไม่มีอนาคต
อืม อ่า เออ
เนี่ยคือเงื่อนไขของความชิบหายที่มันใหญ่จนกระทั่งเราอ่ะอยากจะเอาใจช่วยพระเอกแต่ในหนังเรื่องเนี้ย
อ่า อ่ะ คือ condition มันแค่เป็น
เออใช่คำว่า condition อ่ะตูนพูดมา
condition ของคุณเกาเนี่ยถึงต่อให้คุณล้มลุกคลุกคลานแต่คุณน่ะยังมีฟูกดีๆเอาไว้รองรับได้
อ่า อันนี้คือไม่ได้มองในมุมแบบว่าอิจฉาคนรวยคนจนเลยนะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกร่วมที่เราจะมีต่อตัวละครที่เรารู้สึกว่าเงื่อนไขที่พี่เต๋อเขียนมามันไม่หนักแน่นพอที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเกาไม่สำเร็จเกาจะหมดทุกอย่าง
เออ ไม่ใช่ เออ อ่ะแต่ในแง่หนึ่งคือมันคือความง่ายของการที่วาง
เออ
detail ไว้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้คนดูรู้สึกว่าไม่ต้องมาตั้งคำถามอ่ะคือปกติอ่ะโอเคถ้าเกิดเรามองในมุมนะคนดูมันจะชอบตั้งคำถามว่าไอ้นี่มันไม่ดูไม่ทำอะไรอาชีพการงานมันคืออะไรทำไมมันดูรวยจังวะทำไมมันดูเหมือนกับว่างจังวะแล้วมึงมาโฟกัสกับอะไรแบบเนี้ยซึ่งไอ้สิ่งที่พี่เต๋อทำเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าพยายามวาง
เข้าใจเข้าใจ
pattern ตัวละครไว้ก่อนเลยดักทางไว้อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีฐานะที่บ้านก็ไม่ได้มีปัญหากับการ support มัน
เป็น ถ้าให้พูดตรงๆ lazy writing อ่ะ
อ่ะ
นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงนะ
มันเลยทำให้เงื่อนไขของตัวละครเกาเนี่ยเรารู้สึกว่าอย่างน้อยคือถึงต่อให้มันโดนตัดด้วยการที่มันไม่มีเจอยู่ในชีวิตเนี่ย
มันก็ยังอยู่ได้แหละ
มันก็ยังอยู่ได้เพียง
ถ้ามันอยากจะหาใหม่
ไม่มันเรื่องหาใหม่หรือไม่หาใหม่แล้วแต่มันแต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงที่ว่ามึงก็ยังดำเนินชีวิตอยู่ได้อาจจะทุรักทุเลในเรื่องของการทำงานบ้านซึ่งก็อย่างที่บอกเขาก็พยายามจะไปเล่นกับเรื่องของความทุรักทุเลในการทำงานบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเงื่อนไขตรงเนี้ยแม้ว่าจะเล่นใหญ่ขนาดไหนอ่ะแต่พี่เต๋อก็ไม่สามารถทำให้คนดูรู้สึกได้ว่านี่คือเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องง่ายๆที่คนทั่วๆไปเขาทำกันอยู่แล้ว
เออ อืม อืม เออ
ในมุมของคนดูอ่ะคนดูเขารู้สึกว่า
อืม
ถ้ามึงจะต้องผลักดันตัวเอง
อืม
จากจุดที่ทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยแล้วไปทำงานบ้านเป็นคือมันกระจอกไง
อืม อืม อ่ะ
เงื่อนไขนี้มันเลยไม่หนักพอ
อ่ะ คือมันเลยต้องพูดอย่างงี้ว่าถ้าเกิดเทียบกันแบบซีนต่อซีนฉากต่อฉากเนี่ยเล่นกันด้วย situation เนี่ยมันถามว่ามันดูสนุกมันสนุกมันตลกมันตลก
เออ เออ
มันมีช่วงฮาแบบฮากากไม่มียอมรับว่ามีแต่ก็มันแค่เพียงส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่เรามีแต่เราแค่ไม่รู้สึกลึกซึ้งขนาดที่เรารู้สึกว่าโหตัวละครนี้มันแบบชีวิตทำไมลำบากเลยวะ
เออ โอเคมีเรื่องอื่น
ทำไมมัน
มีส่วนอื่นอีกไหม
อีกเรื่องนึงอันนี้ไม่รู้ใครเป็นแต่ผมอะส่วนตัวผมหนีอาการนี้ไม่ได้
คืออะไรครับ
การ tie-in คืออย่างนี้
อ๋อ เออผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้ น่าจะเป็นเรื่องของการลดทอนเงินค่า production นั่นแหละ
ไม่คือผมจะพูดอย่างนี้ ผมพอออกตัวนะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว ฉะนั้นแล้วใครจะไม่รู้สึกแบบผมก็ไม่เป็นไร แต่ผมจะพูดในเชิงที่ว่า คือผมอะรู้สึกพอแล้วกับการดูหนังที่ต้องประเคนด้วยการมี tie-in แบบเนี้ย
มี tie-in อะไรตลอดเวลา
แล้วเรื่องนี้มันเหมือนกับว่ามันชัดเจนมากๆ โอเคอ่ะเรื่องบ้านเรื่อง home เรื่อง house โอเคเข้าใจว่าอยากจะพูดเรื่องนี้แต่คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอาดึงเซลล์เข้ามาขายบ้าน เอาแอปเข้ามาขายใช้งานยังไงนู่นนี่นั่น มันกลายเป็นการใช้โฆษณาแฝงกับหนังที่ผมรู้สึกว่ามันรกอะ
คือส่วนตัวผมไม่โทษพี่เต๋อนะ
มันรกในความรู้สึกผมอะ
อันนี้ผมก็ดูแบบผมอาจจะเข้าข้างแกนะ
เออ
แต่ผมไม่โทษพี่เต๋อนะ
อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ของบริษัทไทยที่ไม่เข้าใจว่าตัวเองอยากได้อะไรจริงๆ
อืม
คือบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับคนที่เป็น marketer อาจจะอยากได้ทั้งหมด
อืม
คือฉันจะเอาทุกอย่างเต็มที่
อืม
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าลูกน้องอ่ะแล้วลูกน้องอยากเอาใจนาย เพราะไม่อยากให้นายรู้สึกว่าเออไปทำหนังกับเต๋อแล้วพูดถึ
ไปแล้วมันเสียเที่ยว
งของเราน้อยอะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้ผมพูดตรงๆอะนะ
ใช่ อืม
ก็ไม่โทษใครแล้วกัน ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ก็พูดเอาไว้ว่าเราไม่ชอบ
อืม เอางี้มันเป็น detail ที่ถามว่าแล้วเกิดเรามองข้ามได้มันคงมองข้ามได้แหละเพียงแต่ในความรู้สึกของผมมันรู้สึกว่าจุกจิกจุกจิกจุกจิกคือถ้าเกิดคุณเล่นสักช่วง2ช่วงโอเคผมไม่ว่าแต่นี่คือคุณเล่นแบบ
อืม อ่า ตลอดเลย
มันแบบคือพูดง่ายๆว่าหนังมันมี3องค์อ่ะในแต่ละองค์มันจะมีประมาณสัก
อืม
2-3 จุดที่มันจะเล่นอ่ะนึกออกปะ
อ่าโอเค
รู้สึกมันถี่ไปนิดนึงอ่ะแล้วผมแบบ
ได้
เข้าใจนะเพราะว่ามันมีสปอนเซอร์เจ้าเดียวแต่เอางี้ผมว่ามันมีวิธีการ merge ที่ทำได้ดีกว่านี้โอเคเฮ้ยผมยอมรับว่ามันมีซีนนึงอันนี้ขำมากแต่ขำมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนักแสดงมีส่วนซึ่งถ้าเกิดถามว่าเรื่องนี้ใครเป็น
อืม
MVP สำหรับผมผมยกให้การแสดงของคุณเมทัลคุณโปเต้อนุสรานะฮะซึ่งถือว่าเป็นนักแสดงใหม่นะครับแล้วก็เขาเป็นนักแสดงตลกที่จังหวะมันมีความเป็นแบบธรรมชาติมากแต่ขณะเดียวกันมันเป็นความธรรมชาติที่อยู่กับหนังพี่เต๋อแล้วมันโคตรพอดีโคตร
อ่า อื
นึกออกไหม
เพราะพี่เต๋อก็ชอบทำอะไรธรรมชาติธรรมชาติ
คือพี่เต๋ออารมณ์แบบนึกออกไหมถ้าเกิดใครดูหนังพี่เต๋อเยอะๆจะรู้ว่านักแสดงอ่ะจะต้องมีท่าทีในการแสดงออกที่ค่อนข้างหน้าตาย
อืม
หน้าเดียวอารมณ์เดียวอะไรอย่างเงี้ยและไอความที่พอคุณมาหยิบช่องตลกและคุณเล่นกับความตลกหน้าตายเนี่ยในบรรดานักแสดงทั้งหมดเนี่ยถามว่าคนอื่นเล่นดีไหมเล่นดีเว้ยแต่ถามว่าคนไหนที่เรารู้สึกว่า
อืม เจ๋งสุด
เจอจังหวะนางออกทีไรมาทีไรแล้วแบบมีได้ยิ้มอ่ะอย่างน้อยได้ยิ้มแน่ๆคือคุณโปเต้เลย
อืม ให้คะแนนเลย
นะครับให้เรื่องนี้ที่8เต็ม10
8 เต็ม 10นะ
นะครับเอางี้ถ้าเกิดคุณเป็นคอหนังไทยที่อยากจะดูอะไรที่มันเขาเรียกว่ามีความตื่นเต้นมีความเร้าใจมีความตลกโปกฮามีความ pop culture นู่นนี่นั่นโอเคเฮ้ยมันเล่นกับเงื่อนไขอะไรแบบนี้สนุกนะและยิ่งใครเป็นคนแบบสายดูหนังเยอะๆอ่ะที่ผมทำ react ไปว่าแบบเฮ้ยมันหยิบมุมนั้นมาหยิบมุมนี้มา
เออ
มันเล่นแบบอย่างละนิดอย่างหน่อยแล้วเรารู้สึกว่ามันพอดีคำไม่เยอะไปไม่ล้นไปคือใครจะพูดว่าเป็นหอแต๋วแตกไหมผมพูดได้เลยว่าไม่ใช่
อ่า
ไม่ถึงระดับนั้นมันแค่หยิบอะไรแบบนี้มาเล่นกับ pop culture ทำให้เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องสนุกสนานสำหรับคนที่เป็นเนิร์ดหนังในขณะเดียวกันคนที่อยากจะดูอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในหนังไทยผมว่าเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์ละกันสำหรับ
ครับ
Fast and Feel Love
ทำไมต้องเด้งเสียงหมายถึงว่ามันพูดอย่างนั้นในหนังเหรอ
เอางี้พูดง่ายกูดัดจริตอะ
โอเคได้